ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะฮะ วันนี้ แอดมินแจ็คกี้ก็นำทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอล วิเคราะห์เกมลูกหนัง by แจ็คกี้นะฮะ โดยวันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็น ร้อนเกี่ยวกับ ผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ซึ่งหงแดงลิเวอร์พูลครับบุกไปเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงถิ่นอัปตันพาร์คนะฮะ ซึ่งเราจะมาดูว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ เปลี่ยน rotation หลายๆตำแหน่งเนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บ หรือว่าไม่พร้อมใช้งานทั้งก่อนการเกมการแข่งขัน และก็ระหว่างเกมการแข่งขันนะครับ ส่วนสามแต้มเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลตอนนี้ทะยานกลับไปสู่อันดับที่สามนะครับ โดยตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สี่คะแนนครับ ลงเล่นไป ยี่สิบเอ็ด นัดครับ มี สี่สิบ คะแนนนะฮะ ส่วนแล้วก็ตามหลังทีมอันดับที่สองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ตามมาติดๆแล้วนะครับ ส่วนผลงานที่ผ่านมาของนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ในวันที่ บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้นะครับ สามประตูต่อหนึ่งโดยได้ประตูจาก โมฮาเหม็ดซาร่าครับสองประตูนะครับ แล้วก็จินนี่ไวนาดุมฮะอีกหนึ่งประตู แล้วก็ไปเสียลูกตีไข่แตกในช่วงนาทีที่แปดสิบกว่าๆนะครับ เป็น สามประตูต่อหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ ทีมหงแดงครับ เก็บสามแต้มสำคัญนะฮะ แมตช์ต่อไปครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะฮะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เอาชนะทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปอย่างพลิกความคาดหมายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยแมตช์ บิ๊กแมตช์นะครับในวันอาทิตย์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะห้ามพลาดเลยทีเดียวครับสองนัดนี้ลิเวอร์พูลต้องเก็บให้ได้ทั้งหมดหกแต้มเต็มครับและก็จะกลับไปสู่ตำแหน่งลุ้นแชมป์อย่างเป็นอย่างเต็มตัวนะฮะ เอาละครับเรามาพูดถึงผลงานโดยรวมของผู้เล่นหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะเริ่มตั้งแต่ Man of the Match ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็เป็นใครไม่ได้ครับสองประตูในเกมนั้นแล้วก็มีส่วนร่วม ในเกมค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะฮะ คว้า Man of the Match ไปครองได้นะครับโดยไร้ข้อกังขานะฮะ ส่วนรองลงมาครับก็หนีไม่พ้นกับดาวรุ่งคนที่เรายังไม่เคยเห็นเต็มเกมนะฮะอย่างเช่นแนทฟิลิปนะฮะเมื่อวานก็จัดการลูกกลางอากาศได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดพลาดอ้าวมีผิดพลาดลูกเดียวก็คือในจังหวะเสียประตูซึ่งแนทฟิลิปอาจจะ กะจังหวะมงผิดนิดหน่อยแต่นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของเขาโดยตรงนะก็เคกดอสันสอดมาจากแถวสองแล้วก็หลุดการประกบตัวมาแล้วก็ชาร์จเข้าประตูไป ส่วนโดยรวมครับแนทฟิลิป สามารถจัดการกับ มิคาเอลอันโตนิโอได้อยู่หมัดนะฮะ แม้อ่านจังหวะขึ้นมงแม้กระทั่งอ่านเกม และที่เป็นจุดเด่นของแนทฟิลิปเลยก็คือการ ครอบครองบอล โดยที่มีคู่ต่อสู้เข้ามาบีบเขาไม่ไม่ลนลานนะฮะสามารถแจกจ่ายบอลออกให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างสบายรวมไปถึงการลากทะลุขึ้นไปทำเกมลุก ทำให้เซนเตอร์ฮาล์ฟในตอนนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ย ดูดีขึ้นนะฮะเมื่อจับคู่กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันแล้วก็เป็นคู่ที่ลงตัวในขณะที่เราไม่มีวิจิลฟานไดโจโกเมสหรือโจยมาติปนะครับแม้กระทั่งฟาบินโญที่ยังเจ็บอยู่ แนทฟิลิปถือว่าสอบผ่านนะฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เอาละครับเรามาดูตำแหน่งอื่นบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูครับอลิสันเบเกอร์ก็ทำผลงานตัวเองได้ดีไม่มีข้อผิดพลาดมีลูกเดียวที่เสียก็เป็นลูก สุดปัญญานะครับเพราะว่าลูกมันมัน ล้นออกมาทำให้แนวรับลิเวอร์พูลเนี่ยประกบตัวไม่ไม่ดีเอง ลูกก็เลยกระชอกมาจนถึงเครกดอสันชาร์จเข้าไปอลิสันเบเกอร์ก็ ก็เสียคลีนชีทไปก็น่าเสียดายนะฮะ ไม่เป็นไรครับอลิสันเบเกอร์ถือว่าผลงานดีมาตรฐานคงเส้นคงวา แบ็คขวาครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเติมเกมได้ดีในช่วงแรกครับวูบว่าเปิดแม่นๆหลายลูกแต่คนที่จบสกอร์ดันไม่ใช่ศูนย์หน้าอาชีพครับอ่าเป็นศูนย์หน้าอาชีพแต่ว่าไม่มีความมั่นใจอย่างเช่นดีวอกโอลิกี้นะฮะก็อย่างที่เราเห็นกันเมื่อคืนเล่นผิดพลาดบ่อยนะครับแล้วก็ไม่มีจุดเด่นจุดลงตัวนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับแนทฟิลิปไร้ข้อกังขาครับสามารถยืนระยะได้ ก็เป็นผลดีกับลิเวอร์พูลโดยตรงแน่นอนครับ และขาดไม่ได้เลยคือกัปตันทีมครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะจนแม้กระทั่งเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอาจจะมาบอกว่าเฮนเดอร์สันนี่ คุณเหมาะที่จะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้ว <laughs> เล่นดีนะครับถ้าฟาบิโญกลับมาเนี่ยก็ใช้ฟาบิโญเล่นมิดฟิลด์ได้เลย ส่วนแบ็กซ้ายครับ แอนดรูโรเบอร์สันเนี่ย โดยรวมแล้วแอดมินมองว่า ล็อบบี้เอ่อล็อบโบเนี่ยยังขาดจังหวะในการ พาสบอลหรือว่าการครอสบอลที่แม่นยำแล้วก็มันจังหวะยังขาดขาดกันเกินซึ่งล็อบโบตัวนี้จะต้องไปแก้ไขให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลถ้าฝั่งซ้ายและขวาไม่ทำงานเนี่ยจะทำให้เกม drop drop ลงไปครับส่วนล็อบโบโดยรวมก็ถือว่าดีในเรื่องของเกมรุกแต่การครอสบอลการพาสบอลในจังหวะสุดท้ายยังทำได้ไม่ดีนะฮะ ส่วนมิดฟิลด์สามตัวครับจินนี่ไวเนดุมครับมีหนึ่งประตูแล้วก็มีส่วนร่วมในเกมนะครับโดยเฉพาะการโฮบอลต่างๆเชื่อมบอลจากแดนหลังขึ้นมาสู่แดนกลางและแดนหน้าซึ่งจินนี่ไวเนดุมทำได้ดีมากๆฮะเป็นศูนย์กลางสำหรับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลณตอนนี้นะครับ ถ้าบาร์เซโลนา ไม่สามารถดึงตัวได้ลิเวอร์พูลดึงไวเนดุมไว้ได้นะจะเป็นผลดีต่อทีมในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับเจมมินเนอร์ฮะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีประมาณหกสิบซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวไม่พอใจเจอร์เก้นคล็อปถึงขนาดจะ คอนนิดหน่อยแต่ว่าทั้งสองคนก็ ลงรอยกันด้วยดีในจังหวะที่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซัดประตูขึ้นนำนะฮะนั่นก็คือจบไปว่าเจมมินเนอร์ก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดูเป็นผู้นำนะครับไม่โวยวายอาจจะมีถามบ้างว่าเอ๊ะทำไมผมถูกเปลี่ยนตัวออกผมไม่ดีตรงไหนเพราะณตอนนั้นคนที่เล่นไม่ดีกว่าเขามีถึงสองคนก็คือเซดานชากิรี่แล้วก็ดีวอกโอลิกี้ซึ่งสมควรจะถูกเปลี่ยนตัวออกแต่เจอร์เก้นคล็อปเลือกเจมมิเนอร์สุดท้ายแล้วท่านรองก็เคารพการตัดสินใจของ บอสนะฮะโดยการแสดงความดีใจในจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำ ก็ถือว่าได้ดีครับเจมมิเนอร์ทำหน้าที่ทั้งเก็บกวาดเชื่อมเกมในแดนหลังและแดนกลางแดนหน้า ส่วนตัวของเขาด้วยอายุ สามสิบห้า สามสิบหก ปีเนี่ยยังเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลได้นะครับเป็น สิบสี่ ผู้เล่นแน่นอน อีกหนึ่งคนครับที่เป็น key man ในแมตช์ชนะเมื่อวานเลยก็คือเตียโกอาคันทาร่า หลายๆคนก็ปรามาสว่าช้าแต่สองแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเตียโก้ทำให้เห็นแล้วว่าเมื่อเขาได้ลูกบอลหรือว่าครอบครองบอลเนี่ยการที่จะทำเกมหรือว่ามิติของเกมเนี่ยมันจะกว้างขึ้นทำให้ทีมสามารถเล่นเกมรุก ได้โดยที่มีเขาครอบครองบอลทุกคนสามารถเคลื่อนที่ไปในจุดที่ เตียโก้สามารถจ่ายบอลได้นะครับโดยรวมแล้วเตียโก้เป็นผู้เล่นสำคัญและเล่นดีมากๆครับแมตช์เมื่อวาน ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ลดลงแน่นอนนะอย่างที่แอดมินบอกไปแล้วว่าให้ทุกคน รอดูเตียโก้ปรับตัวนิดนึงให้เข้าเข้ากับสไตล์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งจะต้องคิดเร็วทำเร็วขึ้น อาจจะต้องจ่ายให้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งเตียโก้ทำได้ดีมาแล้วในสองเกมนะฮะ เอาละครับมาดูที่ตำแหน่งสามผู้เล่นตัวรุกครับเริ่มตั้งแต่ เซดานชัยคิรี่ในครึ่งแรก แอดมินมองว่าต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากว่าเจ้าตัวทำได้ไม่ดีเลย วูบวาบแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกนอกนั้นก็หายไปจากเกมแล้วก็ยืนเล่นซะส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าพักครึ่งเจนคอปไป พูดอะไรกับเซดานชาคิรี่กลับมาในครึ่งหลังครับมีส่วนร่วมในประตูแรกครับทำชิ่ง หนึ่งสอง กับเคอร์ติสโจน แล้วก็โมเฮซาร่าจนซาร่าทำประตูได้และประตูที่สองครับเจ้าตัวแอสซิสต์เลยนะฮะแล้วก็เคลื่อนเกมมากขึ้นนั่นทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมีนักเตะใช้สอยที่เยอะขึ้นนะครับเนื่องจากเซดานชาคิรี่ก็กลับมา ฟอร์มดีอาจจะใช้เป็นสำรองหรือสตาร์ตตัวจริงได้ในแมตช์หน้านะครับ ก็ส่วนตัวแล้วชาคิรี่เล่นไม่ดีในครึ่งแรกส่วนต้นครึ่งหลังทำได้ดีก็ถือว่าผลงานมาตรฐาน อีกหนึ่งคนครับดีวอกโอริกี้เนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่เล่นแย่ที่สุดณค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับในหลายๆจังหวะเพื่อนกำลังทำเกมรุกเวสซาร่าได้บอล เขาแทนที่จะสอดสายหาพื้นที่ในการเล่นแต่ดันไปยืนอยู่ริมเส้นซึ่งมันไม่ใช่ วิสัยทัศน์ของศูนย์หน้าที่จะทำประตูนะฮะหรือแม้กระทั่งการเดินเล่นในจังหวะที่เพื่อนครอบครองบอล ซึ่งดีวอกโอริกี้เนี่ยขาดความมั่นใจแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องอยู่ในจุดไหนของการแข่งขันเมื่อคืน ซึ่งหลายๆคนก็มองแล้วว่าเราต้องถอดโอริกี้ออก แต่เจอร์เกนคล็อปก็ยังให้โอกาสโอริกี้ในการพิสูจน์ตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปแล้วก็ส่งโรเบโตฟิมิโนลงมา โดยรวมแล้วดีว็อกโอริกี้น่าจะไม่เหมาะ ในสไตล์ของเจอร์เกนคล็อปแล้วนะฮะ ก็ เราต้องหาตัวตายตัวแทนมาก็จะน่าจะเป็นดีโก้โชต้าหรือว่าอาจจะมีอีกหนึ่งคนที่เสริมเข้ามาก็ต้องดูกันอีกที ส่วนคนสุดท้ายครับขาดไม่ได้เลย Man of the Match ประจำค่ำคืนที่ผ่านมาครับโมฮัมเหม็ดซาร่าสองประตูครับทำให้เจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูนำดาวซัลโวแน่นอนนะ ความมั่นใจของซาร่ากลับมาหมดแล้วนะครับแม้แม้ในทีม สิบเอ็ด ตัวแรกจะไม่มีโรเบโตฟิมิโนหรือ ซาดิโอมาเน่แต่ซาร่าก็ยังมีส่วนร่วมและส่วนสำคัญของทีมเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์คับขันทุกอย่าง เขายังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลแม้จะมีข่าวบ้างว่าซาร่าจะย้าย แต่ตัวแอดมินเชื่อว่าส่วนตัวแล้ว อีกหนึ่งฤดูกาลหน้าหรือสองฤดูกาลซาร่ายังคงจะเป็นแกนหลักของลิเวอร์พูล ต่อไปนะฮะและก็ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ได้แน่นอนนะฮะ ส่วนตัวสำรองนะฮะสามคนที่ลงมาเปลี่ยนเกมเลยหนึ่งคน ผมชมเลยเคอร์ติสโจนเชียร์ตั้งแต่หมดครึ่งแล้วกับแอดมินเมงโชใน ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเมื่อวานที่เราไลฟ์สดไปนะหลายๆคนคงได้ดูกัน ในจังหวะที่เปลี่ยนเคอร์ติสโจนลงมาเนี่ย ไม่ถึง สองสาม นาทีด้วยซ้ำเคอร์ติสโจนตัดบอลได้ที่ แดนของเวสต์แฮมแล้วก็ลากทะลุแนวรับไป หนึ่งถึงสอง คนแล้วก็ทำชิ่งกับเซดาชาคิลี่ทำชิ่งกับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ไปจบที่ซาร่าเป็นประตู แล้วก็โดยรวมแล้วฟอร์มของเขาคือการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบแล้วก็ความมั่นใจที่ที่กลับมาแล้ว ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเจอร์เกนคล็อปในการสร้างทีมให้สมดุลได้แม้จะมีใครบาดเจ็บนะครับ ส่วนคนที่สองครับที่เปลี่ยนลงไปแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีก็คือโรเบโตฟิมิโน มีส่วนในการแอสซิสต์นะครับให้กับจินี่ไวเนดุม ต้องชมเลยว่าฟิมิโนเนี่ยความมั่นใจของเขาเนี่ยเต็มร้อยอยู่แล้วนัดที่แล้วก็ได้หนึ่งประตูส่วนแมตช์นี้ไม่มีชื่อเป็นสิบเอ็ดตัวจริงก็อาจจะมาจากเรื่องการไม่ผ่านความฟิตหรือว่าอาจจะเจ็บๆเล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นแท็กติกของเจอร์เกนคล็อปที่ต้องการพัก โรเบโตฟิมิโนไว้บ้างเพื่อไม่ให้ล้าจนเกินไป ซึ่งที่สุดแล้วฟิมิโนก็คงเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวแล้วก็มีส่วนร่วม ในเกมรุกของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับเพราะเขาสามารถดึงตัวผู้เล่นในแนวรับของเวสต์แฮมขึ้นมาประกบเขาแล้วก็ทำให้พื้นที่ว่างของโมฮาเหม็ดซาร่าหรือแม้กระทั่งเคอร์ติสโจน หรือแม้กระทั่งออกเลตแชมเบอร์เลนที่ลงมาเนี่ยมีโอกาสสอดขึ้นไปทำประตูได้นะฮะ ส่วนคนที่สามครับอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนที่เปลี่ยนลงมาเมื่อวานเนี้ย ตัวแอดมองว่าแชมเบอร์เลนก่อนนี้น่าจะไม่มีอนาคตแล้วในถิ่นแอนฟิลด์แต่ว่า แชมเบอร์เลนลงมาเมื่อวาน พยายามแสดงศักยภาพหรือว่าแสดงผลงานให้เจอร์เกนคล็อปดูว่าตัวเขาเองยังมีส่วนสำคัญให้กับทีมนะฮะเมื่อวานนี้ก็ทำชิ่งกับจินนี่เวเนดุมไปเป็นเวเนดุมทำประตูได้แล้วก็มีลูกลากตัดแผงรับของแดนกลางของเวสต์แฮมสวยๆหลายครั้งรวมไปถึงการสร้างสรรค์เกมในช่วงท้ายเกมประมาณสิบนาทีให้กับทีมได้นะครับโดยรวมแล้วอ็อกเลตแชมเบอร์เลนกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีและมีลุ้นที่จะลงทั้งตัวสำรองและก็ตัวจริงในอนาคตนะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลมีทีมที่ดีแล้วนะครับโดยรวมทุกอย่างกลับมาสู่โมเมนตัมลุ้นแชมป์ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทัพหงแดงหรือว่าแฟนคลับทุกคนที่ติดตามชมทางช่อง YouTube ของแอดมินเองหรือแม้กระทั่งตามคอลัมนิสต์หรือว่าช่องต่างๆนะครับช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจแฟนคลับทีมหงแดงลิเวอร์พูลของเราสามารถเอาชนะในหลายๆแมตช์แล้วก็เก็บสามแต้มสำคัญกลับไปอยู่ในโซนลุ้นแชมป์ส่วนวันนี้ครับแอดมินแจ็คกี้ ก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณแฟนแฟนคลับทุกคนหรือว่าคนที่ชมอยู่ นะครับ รบกวนหรือ แชร์หรือว่าคอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็กด Subscribe ให้กับแอดมินเป็นกำลังใจให้การสร้างผลงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมา อี พี ต่อไปเราอาจจะนำเสนอในแง่มุมต่างๆอาจจะเป็นทีมอื่นบ้างทั้ง ทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศเยอรมันอังกฤษอิตาลีนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมได้เสพกันส่วนวันนี้ครับแอดมินแจ็คกี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยสามแต้มสำคัญในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ